ที่สัมปะทิตัง
ปิดได้
เนี่ยตรงนี้ที่วันนั้นที่หนาให้หนูพิมพ์ได้ป่ะแต่คุณแล้ว เซฟไว้ป่ะ ในเครื่องมีป่ะปริ้นแล้วก็แลบอะไร นี่
อ้าว ทีหลังก็เซฟไว้ดิ
ไอ้ที่หนูแจกวันนั้นก็แจกไปหนูแจก แต่อย่างนี้จะเข้าใจไม่ต้องแจกก็ได้ ที่สี่สัมปะทิตัง โสมนัสสะสหคตัง
คือทรงจำให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่า ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่า พวกเราจบรุ่นนี้เนี่ยแม่ชีก็จะสอนชั้นสูงรุ่นของพวกเราแล้วเราก็ต้องหาคนใหม่มาเพื่อที่จะเรียนกับรุ่นน้อง
ฝากรุ่นน้อง
คือเราจะต้องขยายท่ามกาจะต้องรู้จักอภิธรรมแล้ว
ค่ะ
นะ ช่วยกัน นะน้องขวัญนะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ ทำให้พระศาสนาในด้านอภิธรรมเนี่ยเจริญได้นะลูกเพราะนั้นอย่าท้ออย่าเพิ่งขี้เกียจอย่าเพิ่งท้อถอยอย่าเพิ่งรู้สึกเบื่อนะลูกนะเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเราไปเที่ยวห้าง <laughs> ถ้าเราไปเที่ยวห้าง
ไม่เหมือนกับสวดมนต์ด้วยค่ะ
ได้มันไม่เหมือนอย่างอื่นลูกมันไม่เหมือนอย่างอื่นถ้าเราทบทวนกระแสเรียกทวนกระแสกิเลสได้
ไม่เหมือนกัน
กระแสความอยากถ้าเราทวนได้มันจะทำให้เราเนี่ย มีค่ามาก เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม ฝึกท่องภาษาบาลีกันนะคะ ฝึกท่องภาษาบาลีกัน หลังจากที่เรียนรู้เรื่องของดวงจิตนะ ว่าจิตมีทั้งหมด 6 กลุ่มใช่ไหมคะ ใน6กลุ่มนี้นะ ก็จะมีภาษาบาลีพร้อมกับความหมายนะคะบาลีพร้อมกับความหมาย ตอนนี้เอากลุ่มของโลภะ8ดวง นี่นะ8ดวงนี้ชื่อว่าโลภะคืออกุศลจิต12เนี่ยมีโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2นะ โลภะมูลจิต8ดูมี2สีนะ2สี สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะเอาออกมาอย่างนี้เลย ทีนี้สีแดงทั้งหมด เป็นโสมนัสทั้งหมดเลย และสีน้ำเงินทั้งหมดอุเบกขาทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
สีน้ำเงินเป็นอุเบกขา
เป ปี
ถ้าอ่านเป็นภาษาบาลีมันจะต้องมีจุดไม่มีเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็เบกเป็นปีก
เอเอ
เปก แบ่งครึ่งกัน ในจิตกลุ่มที่ ฝั่งโลภะ8ดวงเนี่ยแบ่งครึ่งซ้ายกับขวาเนี่ยค่ะครึ่งหน้าครึ่งหลังเนี่ยนะ ครึ่งหน้าเนี่ยชื่อนี้นะ ชื่อคือชื่อจะมีชื่อแบบเดียวกันอย่างเงี้ยมีทั้งสี่อันเลยสี่ดวงนี้เลย ทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง นะน้องขวัญนะดูนะลูกนี่อ่านว่าทิฏฐิ
ทิ
ทิฏฐิแล้วก็คตะ นะทิฏฐิคตะเอาความหมายนิดนึง ทิฏฐิตัวเนี้ย แปลว่าความเห็น นี่นะคะทิฏฐิแปลว่าความเห็นคตะ ก็คือไป สัมปยุต สัมปยุต สัมปยุตตะตรงเนี้ยสัมปยุตตังเนี่ยนะ เกิดพร้อม นี่นะ ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังเกิดพร้อม ถ้าเป็น วิป ปยุต ตังทิฏฐิคตะวิปยุตตังวิปยุตตัง เกิดพร้อมอ๋อเดี๋ยวนะคตะไป สัมปยุต ประกอบ วิปยุตไม่ประกอบอันนี้เอาใหม่ค่ะ สัมปยุตแปลว่าประกอบ วิปยุตไม่ประกอบ ส่วนคำว่า สหะตัวนี้ค่ะ ดูนะดูนะคะนะสหะตัวนี้นะ สหะ
อ่า
เขียนข้างล่างแล้วกันนะคะ สหะตัวนี้แปลว่าเกิดพร้อม เกิดพร้อม เห็นนะ ความหมาย โสมนัส โสมนัสแปลว่าดีใจ โสมนัส โสมนัสสะ โสมนัส ดีใจ อุเบกขา อุเบกขาแปลว่า เฉยเฉย อุเบกขา โอ้ เฉยเฉย เฉยเฉยนี่ก็คือ ไม่สุขไม่ทุกข์นะ นี้ก่อนแล้วกันนะ อสังขาริก อสังขาริก เอาความหมายตรงนี้ด้วยค่ะ แปลว่าชักชวน
ชวน
นี่นะ
สังขาริ
แปลว่าชักชวน เขียนไปเลยก็ได้ค่ะคุณหนิง
ค่ะ
เพราะว่ารอบวันธรรมดาไม่ได้ขยายความให้เยอะอย่างนี้
ชักชวน อสังขาริกัง
เดี๋ยวนะเอาตรงนี้อีกทีหนึ่งเขียนใหม่กัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีความหมายหน่อยหนึ่ง
อสังขาริกังชักชวน อสังขาริ
ก็คืออสัง ขา ริกังแปลว่าการชักชวนค่ะ สสังขาริกัง แปลว่า ไม่มีการ ชักชวน อันนี้เติมคำว่ามีข้างหน้าเนี่ยมีการชักชวนไม่มีการชักชวน เดี๋ยวคำแปล จริงแล้วความหมายคืออสังขาริกคือชักชวนสสังขาริก
ไม่ชักชวน
ไม่ชักชวนค่ะแต่คำที่แปลออกมาเนี่ย จะมีเพราะๆก็คือ มีการชักชวนและไม่มีการชักชวนอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความหมาย